สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์วอซี NAMTHIPZ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวลากหัวนะ เราไม่ได้มาเซิร์ฟนี้ค่อนข้างนานมากเลยนะครับผมแอดมินหายหน้าหายตาจากช่องเราไปค่อนข้างนานนะครับ ส่วนโปรโมชั่นใหม่นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะเติม 50 บาทนะครับก็ได้เป็น เซต52 เซตนะครับแล้วก็เติม 110 จะได้เป็นเซตละ12 เซตแล้วก็เติม 300นะครับจะเป็นเซตไคโด 2 เซตนะครับผมแล้วก็ส่วนเซตพันเนี่ยจะได้เป็นเซตเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเติมนะประมาณนี้นะเป็น 3S นะครับส่วนของในกล่องสุ่มนะครับก็จะมีเป็น S SS แล้วก็ 3S นะครับผมสูงสุดนะ เติม 50 บาทนะครับจะได้เป็น V2 แล้วก็เติม 110 จะได้เป็น V3 นะครับผมแล้วก็เติม 50 บาทนะได้ชื่อไทยด้วยนะครับก็เติม 50 บาทก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะสำหรับ ของเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็เติม 500เนี่ยได้ชื่อสีเรืองแสงนะครับแล้วก็เติม 1,000 บาทได้ชื่อสี RGB เลยนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนของ on เวลานะครับก็มีตั้งแต่ 1 ชั่วโมงไปยัน 10 ชั่วโมงนะครับได้เป็นเซต300นะครับผมก็คุ้มๆอยู่นะผมว่าโอเคประมาณนี้ผมไม่มีเปิดกล่องให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างยาวนิดนึง ก็ไม่ยาวหรอกแต่ผมตัดโอเคประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็มาอยู่ในเซิร์ฟกัน เราได้เป็น300เอาเลยนะเพราะว่ามันเหลือเซตละไม่เท่าไหร่เลยครับ เราก็ยังพอไหวนะแต่เราก็จะตกเป็นเป้าเยอะหน่อยนะครับ เซิร์ฟนี้พยายามอย่าโซโล่แล้วกันนะถ้าใครมา safe zone นะครับ
ท็อป300นี่ท็อป ตามมาท็อป300
บ้านนี้บ้านนี้
โหเพื่อน
แต่ปะ300ก็โดน150ยิงเจ็บอยู่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันกว่าสมัยก่อนมากเลย สมัยก่อนมัน ไม่มันเท่านี้ โอ้ย หาคนเดียวก็จะเล่นยากๆหน่อยนะครับเราก็ต้องหาตี้เอานะแต่ ผมเล่นคนเดียวน่าจะไหวอยู่แหละเพราะผมจุกไปจุกมาได้
เฮ้ยจำไว้แล้วว่า
หลังปี
เฮ้ยกูกับแตกไอ้เหี้ย
ใช่ตัวนั้นน่ะโป๊
เออเหี้ย
เนี่ยตัวเนี้ยโป๊มากอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย โป๊
เดี๋ยวกูแจ้ง
คนชื่อท็อปชื่ออะไรครับ
แม่ง
ไว้เนี่ยมีคนตี้มาแล้วเห็นไหม ถ้าเราเล่น ดีๆหน่อยนะครับเราก็จะมีตี้นะ เขาจะเห็นแววเราไง
ชื่อท็อปตี้หน่อยชื่อท็อป
เลข
300 300เลข19
แต่เนี้ยเราเผลอปั๊มตีนเราต้องปั๊มตีนอ่ะ
โดนเบิ้ล
โอ้ยสัตว์เอ้ย เหี้ย
ติดอะไรไม่รู้ ไหวนะคนเดียวสำหรับผมนะ
เฮ้ยผมมา
ขอเล่นก่อนดี
แทงหนึ่งมาพี่มาแทงหนึ่งแล้วพี่
อ้าวออกตีไหมวะ
เดินมาเดินมาเดินมา พี่ไหนน่ะ
โอ้300อยู่ผมได้
ยิงกูแม่งอยู่แล้วไหนไอ้เหี้ย
ใครมันยิงกูวะ อันนี้เป็น150นะน่าจะ
อะไรมันไม่ได้ใส่หัวตัว
ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะตอนนี้150
โอ้โหแม่งน่าจะ
NAMTHIPZ เนี่ยผมโอ้โหเขาช่วยผมเยอะเลยนะสมัยก่อนอะแบบจ้างผมรัวๆNAMTHIPZ อะตอนช่องผมยังไม่ค่อยดังนะครับ โอ้ยมืดเลย นี่ครับ150ก็สามารถยิงผมเจ็บนะเจ็บจัดอะ
กูโดนมา10 กว่ารอบอะตายมาตลอดอะ
ใครได้150ผมบ้าง ไอ้เหี้ยมิตีตีได้
ได้แล้ว
ไม่รู้กูไม่ได้อยู่ตรงนี้
มันเป็นตัวละครเหมือนตัวละครเลยน่ะ
อยู่กับใคร
อ่ะตัวละครที่น่ะของตัวละครเหมือนที่น่ะ
ไม่มาครับ รู้นะ
เออเนี่ยที่ไม่ได้
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะวัดเนี่ย หรือเราต้องเล่น150เขาถึงจะกล้าวัดกัน
อันนี้เอาเยอะโปรดิ
โอ้ยจะตาย300มาเหี้ยไปจะพอ
ดูพี่เจ็บเยอะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะให้ตัวละครให้ของไม่รู้ที่น่าเบื่อ
เฮ้ยมืดโอ้โห300แตกเลยมานะครับก็มาเล่นพันกันนะอันนี้ เหมือนจะมีทีมงานรวบด้วยนะครับ
รวบมึงอยู่แล้วพี่ฮะพี่ชาย
รวบก็รวบมาแต่ก็ปิดคลิป
รวบแล้วมันรวบแล้ว
เขาบอก
ให้มัน
ไหนเลขอะไรเลขอะไร
เลข
แต่ก็ปิดคลิปแต่ก็ปิดคลิปแค่นั้นเอง
ยิงพวกเวียดนามดีกว่าเวียดนามมันไม่แตกเลยเหี้ย
แล้วใครมา
กันแน่ยิงพวกเวียดนาม
ไปไหนเฮีย
เวียดนามยังไม่ตายเลยเหี้ยพวกมันยังไม่ตาย
ใครมันแหลมตี้กู
เป็นไงผมงงตี้นิดหน่อยนะ ขอแบบ ขอเล่นสไตล์ตัวเองแล้วกันนะเดี๋ยวแตกโง่อีก
มีใครตี้ไหมมีใครตี้ไหม
ฮัลโหลขายป่ะขายป่ะขายป่ะ
ไป
ขาย
สามขายป่ะ
นี่ไวจริงนะ
ขึ้นตึกดิ
เฮ้ย มันจะมีพันด้วยนะครับ
อันนี้รวมกันเลย
เดี๋ยวเราไปรวบพันกันดีกว่านะครับ
หลัง
เอ้ย
<laughs>
ผมแม่งสะกิดกูกับแตก
เหี้ยเป็นบุญตากันเลยแต่กูเห็นอาชนะมาเล่นกับกูวันแรกอะ
โอ้โหบุญตา กูซะแบบ พันนี่นา
ตัวละครลับเนี่ย
เราต้องเล่น safe นะครับ
รอพี่เดี๋ยวไปรอเนี่ย
ทางร้าน
พันจะ2ตัวนะ
ให้พวกมึงตามกูมาดิ
เนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ชนะ
ไปกลางไปกลาง
อันนี้เพื่อนหรอวะ ผมเปิด F5 เดี๋ยวไอ้ผมเปิด F7 เดี๋ยว
ทำที่สามทำที่สาม
เอาแล้วตัว
พัน2ตัว โอ้โหเพื่อนกูบังหมดเลย งงไปหมดละ มา
เดี๋ยวยิงอ้อย
โอ้เกือบโดนปิด
อะไร
ค่อยๆเล่นไปนะครับทุกคนมันเป็นเซตพันนะมันก็ต้อง save หน่อยนะ อ๋อสรุปกู save หมด
มันชนะมันชนะเข้ามา จะได้ไงจะได้ไง
กูรู้พี่กูรู้พี่กู
ทำไมมันไม่ตีไปเพิ่มวะ
ตรงนี้
ตีไปเพิ่มดีตีไปเพิ่มดีตีมั่วเลย
ไม่มีใครตีเลย
โอ้ย
300แล้ว300เข้าตู้ตายไม่ได้แล้ว300
เย้สู้ยากจัด
ไหนอยู่ไหนกัน
แตกไปแล้วหนึ่งแตกแล้ว
ล็อกหัวด้วย
บัวเนียนบัวเตียน
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันจุกไปจุกมา
จนจะเล่นคุณ
ไปกลางไปกลางไปกลางไปแล้ว
บันไดแดงตรงสองแดงสองแดง
เฮ้ย
ชนะส่วน300
เอา ส่วน300บ้างเหรอได้
อยู่150กูอยู่150
แต่ส่วนบ้างครับ
ตกกันละนาวตกกันละนาว
ตกบ้านใช่ไหม
300นี่ตัวไหนวะตัวนี้เหรอ ตัวไหนวะ
ยิงหมดอะไอ้เหี้ย
300ตัวไหนวะ
สวยน้องสวย
เฮ้ยพันอยู่ข้างในนะครับ
เฮ้ยแม่งยิงแต่รัวๆเลยว่ะไอ้เหี้ย
ยิงจริงป่ะวะไอ้เหี้ยมันไม่กลางตัวเลยวะ
น้ำอยู่
กูอยู่ของว่ะกูอยู่ของ
เฮ้ยยิงยากจังวะ
ที่ไหนที่ไหน
นี่นะตาผมเป็นฝ้าตอนนี้ไปนึงหายละ อ๋อนี่ไงเฮียนี่หัวตี้
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
หัวตี้
เลขอะไรเลขอะไร ตี้มีใครตี้ไหม
ผม
เลข
30
ไอ้เฮียนี่ไม่
มีใครไหม
ไหวเยอะเนี่ย
ไม่มีหัว50เล่นวะ
แม่งยิงกันเองไม่
จะแตกแล้วนะจะแตกแล้ว
กูตายก่อน
เฮ้ยเหลือพันตัวเดียวปะ ผมหาดูก่อนนะ
เลข15ตีมาหน่อยดิเพื่อน
ฮะ15
15
รับ
สวยสวยตีไปตีไปเยอะ เหมือนจะยิงตัวไม่เข้านะครับ ปืนอย่างมันอ่ะโคตรชอบอ่ะ
มีตัวเนียนอยู่นะ ตัวเนี้ยไอ้ควย
ไอ้แจ็คกี้อ่ะไอ้แจ็คกี้ใครไม่รู้ไอ้สัตว์ แจ็คกี้กับ50ใครไม่รู้
โอ้ปืนอย่างนัว โคตรชอบปืนเลยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแตก โอ้เกือบตายเกือบตาย
2x แตกเพื่อน 2x แตก
2x เฉย
ไม่รู้เพื่อน
ขึ้นห้าขึ้นห้าพี่ขึ้นห้า
ได้ครับได้เป็นห้านะ
ดูคลิปอาชนะจนรู้มือเขาเล่นยังไง
อุ้ยรู้มือเลยเหรอ เพื่อนผมไม่ลดเลย
ไอ้จา ไอ้จา
ใครมันแหลมเนี่ย
จำกูได้ปะ
ใคร
เซตพวกนี้เป็นขนมมาตอนเนี้ย
ห้องนี้300ห้องนี้300ใครวะ
ห้องไหนเพื่อน
ฮัลโหลคนในตีมีหัวอะไรนะเป็นเล่นนะ
นินจา
300จะแตก
ยืย ใครวะ
300ดิ
กูไม่ได้หรอ
มึงไม่ตีเฮียนี่วะ
จำไม่ได้ครับ
ตายซะ งงไปหมดแล้วตอนเนี้ยคนไหนเพื่อนเนี่ยมึงใครเนี่ยเอ้า มึงใครเนี่ย
ขึ้นเดี๋ยวจะโดนกูปลา
ได้ครับได้
ตายกัน
ปีด F7 ดีกว่าเฮียไม่ไหวละ โอ้ยงงไปหมดตอนนี้
มาแล้วนะมาแล้ว
มันตัวไหนวะ
โอ้ยเส้นเลย3ตัว
นะครับผมอะไรขึ้นหน้าจอก็ไม่รู้นะตอนนี้
พี่อาชนะกูแบบวะเนี่ย
เอ้า โอ้ยตกไปหมดเลยเฮียตอนนี้งงไปหมดละ หนึ่งตาผมมัวมากเลย
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจังวะ
ดูเจ้าตัวไหนก่อนเด่นครับโอ้โหเซิร์ฟโคตรนัว
โอ้แตกกันบึ้มแตกกันบึ้ม
แตก
บึ้มกูเห็นแต่เอสบวกเนี่ย
เอสบวกแตกกันบึ้มเอสบวกแตกกันบึ้ม
พ่อมึงอ่ะ
นี่300เนี่ยใช่ปะ
พี่กูทำไม ใครตีเป้า
ร่วงระนาว ฮัลโหลอย่าเข้าอีกห้องนึงนะผมบอกก่อนนะตายแล้วตีเลย
เหมือนพวกมึงอยู่ที่เดียวกันนะ
โอ้ไม่ไหวละ
พี่หนึ่งมา พี่
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เอามาเพื่อนลูกสมุน เราไม่เจอพันเลยนะครับหายไปไหนไม่รู้
มาเลยเพื่อน
Come get some. หนึ่งหนึ่งเนี่ยมาดิมาหนึ่งหนึ่งด้านบนชั้นห้าเลยเพื่อน
เฮ้ยพันอยู่ไหนวะหาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงฟรีห้องนึงเนี่ยห้องเนี้ยห้อง
อ๋อ โอ้
โอเคเอเดดา
มัน
แตกเพื่อนแตกแตกหนึ่ง
โทมแล้วโทมแล้ว
เหมือนพวกมึงกับไอ้
โหเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เห็นยิงเลย
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
ก็ตีเดียวกันเนี่ย
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
เพื่อนดีกว่า เราอ้อมหลังเดือนนะครับ
แตกหนึ่ง
จะตาย
อีกหนึ่งเพื่อนอีกหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยมืดเลยไอ้สัตว์เกือบตาย
ของหมด
หมด
ของหมดของจะหมดของจะหมด
ว่าตอนนี้พวกมัน100ตัว
ยังเรียกกำลังเสริมมา
มาเลย300ครับเอาไม่โหนะ
เพื่อนเรานี่ค่อนข้างบังหน่อยๆนะเนี่ยเฮ้ย
มาเลยโอเค
ไปหาคนหนึ่งเหรียญบวกครับ
ไอ้พายจะแตก โดนบังโดนบัง
ไอ้อาคุณน้าไปไหนวะ
ชั้นสี่อ้าว สวยครับสวยสวย
ชั้น8รออยู่น้อง
ใครเนี่ยไอ้สัตว์งงหมดแล้ว มึงใครเนี่ยเอ้า
น้องชั้น9รออยู่น้อง10ด้วยน้องชั้น5ด้วยเอสช็อตน้องเอสช็อต
กลัวหมดแล้วเนี่ย
เอสช็อตเพื่อน S1 แตกเพื่อน S1 แตกเพื่อน
อะไรบ้างวะเนี่ย
ผมไม่จับ
แตกอีกแตกอีกแตกอีก
300แตก
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
นี่แตกนี่แตกสวยเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่ดิเพื่อนเราแตกได้ไงอ่ะ
300แตกสวย
ไม่สวยเพื่อนไม่สวย
ใครเอา300ใส่บ้างครับ
เอาเพื่อนเอามา
มาขอคนแซ่บๆอ่ะมาข้างหลัง
ไหนผมเลื่อน
เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยวแย่งกันช่วยกัน
ผมเล่นดิ
จะแตกพี่จะไม่แตกพี่
ไปโถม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 
ปืน110อะไรตัว
ถมพันถมพัน
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
รอด้วยรอด้วย
มาแล้วกำลังไปกำลังไป
เอาเส้นใหญ่ขึ้นแล้วพี่
โอ้โหมันเยอะจังวะ
เพื่อนแตกหนึ่งอีกหนึ่งเพื่อนอีกหนึ่ง
โอ้โห อันนี้ขอหมุนก่อนนะครับทุกคนไม่ไหวปะ
เข้าเม็ดละหนึ่งอ่ะไอ้เนี่ยกี่ปีถึงจะตาย
ไม่มีใครสนใจร่วมทุกข์ร่วมสุขหน่อยวะ มันมาแล้ว
แตกเพื่อนแตกสวยเพื่อนสวยแตกแล้วโดดลงมานะเพื่อน แตกแล้วโดดลงมานะเพื่อน
ได้เลย
ยิงไงยิงเลยเพื่อนยิงเลยโอ้โหไม่แตกแล้วเพื่อน ยิงอีกเพื่อนยิงอีกเพื่อนยิงอีก
หลังเข้าหลัง
ยิงอีกเพื่อนยิงอีกเพื่อนยิงยิงยิงสวยเพื่อนสวย
จูไว้จูไว้
กูยิงใครแตกไว้เนี่ย
ยิงหมาเพื่อน
อยู่
เฮ้ย
อยู่นายไก่เหี้ย
ตี3S ตี3S
เฮ้ยไม่ถึงจังอ่ะ ฮะ อะไรนะครับ
น่ายิงวิดีเซลน่ะ
พูดเลยวะ
จะมีตัวนึงอ่ะตัว
ไหนแหละเอาเลย แตกแน่บอกเลยเนี่ยเอาดิฟรีเลย ตายเนี่ยฟรีจัด
เดี๋ยวผมขอหาตัวก่อนนะครับ
ตาย
เอาตัว
ตายเพื่อนไม่ตายเพื่อนเอาตัวหมื่นเพื่อนตัวหมื่นเพื่อน
ตัวไหนอะ
ตัวหมื่นตัวหมื่น
ตัวพันตัวพันหัวแดงผมที่มีเขาอ่ะ
อ๋อโอเค ตัวปอดใช่ปะ
เออตัวปอกตัวปอก
โอ้แล้วประกาศขนาดนี้มันคงวัดอะผมอะ
ไม่ขึ้น
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะ มีหลายพวกเลยนะพันอ่ะก็สนุกสนุกกันไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย